สวัสดีค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ หาเลาะตามประสาพี่น้อง ในกรุงสตอกโฮมนะคะ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนน อันสำหรับนักท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่หมดช่วงโควิด ตึกนี้แต่กี้บ่มีเด้ สี่ห้าตึกนี่ ตอนนี้เฮ็ดขึ้นใหม่หมดแล้ว น้ำตกน้ำหยังก็ว่ากันไปพี่น้องเอ๋ย สวยงามธรรมชาติ ดอกไม้หลากหลายสีสัน มันทันได้ใหญ่ ย่างต่อไปก็สิเห็นสีเขียว นกก็หลาย พู้นนะ ล็อกล็อก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวคือกันพี่น้อง ดอกไม้ทันได้ใหญ่ มันหัวกะปลูก แต่ว่ามันก็ใหญ่ส่ำนี้ล่ะหวา สีสันสดสวยหลากหลายมากมายสีสันพี่น้อง สวยปะจ๊ะ ยืนงงในดงดอกไม้ มีแต่ดอก สีสันสดสวย พู้นล่ะ นกก็หลาย มันนึกว่าแต่คนเอาอาหารมาให้มัน มันเลยบินมา นะจ๊ะ แดดดีวันนี้ ใส่เสื้อถืกกับสีดอกไม้ดี ตรงนี้ก็จะเป็นพระราชวังนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินอันหนึ่ง เพิ่นจะมีรถสองชั้น แล้วก็มีเรือ คนบักหลาย คนมาขึ้นเรือ นี่รถสองชั้น ฮอปอินฮอปออนนั่นล่ะ ชั่วโมงละ 300 แต่ก่อนนะ เคยขี่แต่ก่อนโควิด แต่ว่าตอนนี้บ่รู้ว่าเท่าใด มีผู้โดยสารอยู่สามคนพี่น้อง เขาก็จะแล่นวนไปวนมาอยู่นี่แหละจ้ะ